สวัสดีครับ วันนี้ได้เหรียญกฐินที่ระลึกปี 64 นะครับ ของวัดจุกเฌอ อันนี้เป็น องค์ลอย ท้าวรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ มาดูองค์ลอยก่อนนะครับ องค์ลอย อันนี้องค์ลอยเป็นเนื้อบอลร่อนเงานะครับ อยู่ในซีลเดิมๆเลย เลข 678 นะครับ เลขเรียงนะครับ ข้างล่างจะเป็นจอจาน 678 นะครับ คมชัดมากนะครับ สวยงามมากครับ องค์ลอยรุ่นแรกของวัดจุกเฌอนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่งเรืองร่ำรวยของหลวงพ่อช้างนะครับ เนื้อบอลร่อนเงา อันนี้น่าจะสร้าง 3,000 องค์นะครับ เนื้อนี้ รายการนี้ วางไว้ก่อน อันนี้เป็น เหรียญกฐินนะครับ ที่ระลึกงานกฐินปี 64 เห็นเขาว่า อีก 3 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 64 อีก 3 ปีถึงจะสร้างอีก ที่ระลึกงานกฐิน มาดูกันนะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ เพิ่งได้มาหามานานครับ รายการนี้ผมมีเหรียญเดียวมีเหรียญนี้แหละครับ เพิ่งได้มา ก็เลยมาเอามาให้ดูกัน สวยงามนะครับ เหรียญที่ระลึก งานกฐินปี 64 นะครับ อันนี้เป็น รายการที่ 95 นะครับ เป็นเนื้อเงินประกบนวะสอดไส้เงินลงยาทรงเครื่องหน้าท้าวเวสหลังหน้าหลวงพ่อช้างนะครับ มีตำหนินะครับ มีตำหนินิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมชอบ รายการนี้เป็นพิเศษ เพิ่งได้มา อันนี้น่ะ อันนี้เป็นเลข 18 นะครับ เลขโค้ด 18 นะครับ สวยงามครับ รายการที่ 95 เป็นประกบนะครับ เป็นเนื้อเงินประกบนวะสอดไส้เงิน สวยงามครับ เหรียญกฐิน อันนี้ก็ องค์ลอยนะครับ องค์ลอย ไม่โฟกัส เนื้อบอลร่อนเงานะครับเนี่ย แต่ผมว่าเขาทำมาสวยมากครับ เขาทำมาสวยมากเลยเหรียญกฐิน นิยมทุกรายการนะครับ นิยมทุกรายการเลย ผมว่าสวยทุกรายการ แต่ส่วนตัวผมชอบรายการนี้เป็นพิเศษนะครับ สวยไหมครับ อยู่ในซีลเดิมนะครับเนี่ย ในซีลเดิมๆเลยได้มา ราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ขนาด ออกมานานแล้ว ขนาดออกมานานแล้วราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่ ครับ เดี๋ยวยังไงได้อะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเอามาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ